อาหารต่างๆที่เราชื่นชอบแม้จะปั้นหุ่นอยู่ก็กินได้นะครับแต่ต้องกินแบบนี้โอเคไหมคือผมอยากจะบอกครับว่าอาหารต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมาในรูปแบบของพวกขนมของหวานพวกของทอดต่างๆนานาแล้วพวกของอ้วนที่เราชอบชอบ <laughs> ซึ่งผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเรากินได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องกินแบบนี้นั่นก็คือ1ให้เรากินแบบมี limit นั่นเองนะครับเพราะจริงๆแล้วของพวกนี้ด้วยความที่มันอาจจะมีน้ำตาลสูงไขมันสูงหรืออะไรต่อมีอะไรแต่เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะกินได้แค่ไหนอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแม้กระทั่งพวกไก่ทอดอย่างเงี้ยผมก็ยังกินอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ต้องรู้ว่าผมจะกินได้แค่ไหนแบบนี้เป็นต้นถ้าเกิดว่าเรารู้ limit เราก็จะกินได้แบบสบายๆโดยที่เราก็จะไม่อ้วนขึ้นโอเคไหมครับหรือแม้กระทั่งอีกรูปแบบหนึ่งข้อที่2นะครับก็คือเราอย่ากินถี่นะเพราะจริงๆแล้วผมเคยบอกแล้วว่าอาหารต่างๆที่เราชื่นชอบถ้าเราอยากกินจริงๆให้กินอยู่ในวิถี cheat day ก็พอ cheat day ในที่นี้ก็คือเป็นวันหนึ่งที่เราอยากจะหลุดกินอะไรก็ได้ที่อยากกินสำหรับใน way ของการคุมอาหารเพื่อปั้นหุ่นนะครับเช่น1วันต่อสัปดาห์แบบนี้เป็นต้นอันนี้คือถี่สุดที่ให้ได้แล้วนะครับไม่ควรมากกว่านี้แล้วเพียงแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ๊ะ1วันต่อสัปดาห์นี้ยังเยอะไปก็อาจจะ10วันครั้งหนึ่ง2สัปดาห์ครั้งหนึ่งแล้วแต่เราเลยโอเคไหมครับที่เป็น1วันที่เราสามารถหลุดอะไรก็ได้ที่เราอยากกินเราอยากจะกินของหวานเราอยากจะกินของทอดเราอยากจะกินของอ้วนกินได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เขาคุมกันไม่ได้เพราะว่าเขามี cheat day กันทุกวันนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราทำ2ข้อนี้ได้ก็คือกินแบบมี limit และกินอย่าถี่มากนะครับก็ตามที่ผมบอกไปในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะปรับและจัดสรรปันส่วนได้คุณจะสามารถคุมอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและสามารถเอาไปใช้ในการปั้นหุ่นได้แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ